ถ้าหากใครนะครับอยากจะทำช่อง TikTok นะครับให้มันโตนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่านะครับประสบการณ์ตรงนะครับที่ผมใช้นะครับ ว่าผมทำยังไงในการทำให้มีคนติดตามผมภายใน 5 วันมีคนติดตาม 1,000 followers นะครับสามารถไลฟ์ได้แล้ว และนอกจากนี้นะครับตอนนี้นะครับผมใช้เวลาประมาณ 40 วันนะครับในการมีผู้ชมนะครับติดตามถึง 36K นะครับขอเน้นนะครับว่านี่คือการทำ TikTok สายความรู้นะครับ ดังนั้นใครเป็นสายความรู้ใน TikTok นะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนไปชมนะครับ ฝากกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องออนไลน์กับคุณนะครับและในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆ คนอยากจะทำช่อง TikTok ของคุณให้โตใช่ไหมครับมาถูกต้องแล้วครับเพราะผมจะมาสอนคุณนะครับในการทำช่อง TikTok ให้โตภายใน 5 วันได้คน 1,000 followers นะครับคุณก็จะสามารถไปใช้ Live นะครับ Live Feature เนี่ยจะช่วยให้คุณสามารถต่อยอดหาคนเพิ่มเติมได้ดีมากๆเลยนะครับ เทคนิคแรกนะครับที่ผมใช้ใน TikTok นั่นคือการสร้างโปรไฟล์ครับ คุณจะต้องสร้างโปรไฟล์ให้ชัดเจน การสร้างโปรไฟล์ให้ชัดเจนทำยังไงนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ชื่อช่องของคุณต้องชัดเจนครับว่าคุณชื่ออะไรนะครับ แล้วคุณมาทำอะไรใน TikTok นะครับ อย่างเช่นของผมชื่อช่องนะครับ คุณขีดการตลาดออนไลน์อย่างง่าย ดังนั้นนะครับพอคนเข้ามาเห็น TikTok ของผม เขาก็จะรู้แล้วล่ะว่าเขาจะได้อะไรกลับไป เขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์2นะครับคุณจะต้องแก้ไข bio ของคุณนะครับ bio นะครับคือประวัติอย่างย่อนะครับ คุณควรที่จะบอกนะครับว่าคุณเป็นใครนะครับ พอคนเข้ามาเห็นโปรไฟล์ของคุณ เขาจะได้รู้เลยว่าคุณมาทำอะไรใน TikTok คอนเทนต์ของคุณเกี่ยวข้องกับอะไรครับ โดยตัวอย่างนะครับมีให้เห็นมากมายเลยครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเขียนว่าผมเป็นนักการตลาดดิจิทัลนะครับ ผมสอนการหารายได้ผ่านทางออนไลน์ Affiliate Marketing และที่สำคัญการสร้างตัวตนแบบออร์แกนิกบน TikTok ด้วยครับ เห็นไหมว่าถ้าหากคนเข้ามาเห็นช่องของผมเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าโอเค คนคนนี้นะเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าหากมีความสนใจก็กด follow ไว้ได้เลยแบบนี้นะครับ เทคนิคที่ 3 ครับคือการใส่ลิงก์นะครับลงไปใน bio ของคุณนะครับ คุณรู้หรือเปล่าว่าถ้าหากคุณนะครับอยากจะดังบน TikTok คุณต้องอัปเกรดนะครับโปรไฟล์ของคุณให้เป็นแบบ Pro Account ก่อนนะครับ Pro Account สามารถอัปเกรดได้ฟรี ทุกคนสามารถอัปเกรดได้นะครับ มันมีให้เลือก 2 แบบ แบบแรกเรียกว่าแบบผู้สร้าง แบบที่ 2 เรียกว่าแบบธุรกิจ ถ้าหากคุณเป็นสายอินฟลูเอนเซอร์สายสร้างคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ ไปเลือกแบบผู้สร้าง แต่ถ้าหากคุณเป็นสายขายสินค้าไปเลือกแบบธุรกิจครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าหากฟีเจอร์ของคุณถูกอัปเดตแล้วนะครับ คุณจะมีช่องให้ใส่ World Wide Web ครับ เอา World Wide Web ของคุณไปใส่นะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นไปยัง World Wide Web ของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เองคุณสามารถใส่ได้ หรือถ้าหากคุณมีเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ดีมากๆ ให้คนนะครับจาก TikTok ไปดูเว็บไซต์ของคุณด้วยครับ เทคนิคที่ 4 นะครับในเรื่องของโปรไฟล์ก็คือรูปภาพนั่นเอง รูปภาพของคุณนะครับ กรุณาใช้รูปภาพที่เห็นหน้าชัดๆนะครับ และอย่าใช้ฟิลเตอร์จนมากเกินไปจนคนจำไม่ได้นะครับ ใช้ภาพที่มันค่อนข้างดู สดแล้วก็ authentic นะครับหมายความว่าค่อนข้าง real แล้วคุณนะครับจะได้ผู้ติดตามนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นคุณบนไลฟ์เขาก็จำคุณได้เขาเห็นคุณในวิดีโอเขาก็จำคุณได้เห็นโปรไฟล์เขาก็จำคุณได้ครับเลือกใช้รูปใดรูปหนึ่งนะครับที่ เห็นหน้าคุณชัดๆนะครับจบไปแล้วนะครับในเรื่องของโปรไฟล์เรามาพูดของเรื่องของคอนเทนต์กันบ้างคอนเทนต์คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณมีคนติดตามครับใครหลายๆคนกำลังนะครับเผชิญหน้ากับปัญหาว่าคุณไม่สามารถหาช่องทางคอนเทนต์ของคุณได้ผมอยากจะบอกคุณว่าลองไปนึกดูว่าคุณชอบทำอะไรนะครับคุณมีความหลงใหลเกี่ยวกับอะไรเลือกทำสิ่งนั้นก่อนนะครับถ้าคุณมีความหลงใหลเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารปลูกผักทำความสะอาดบ้านคุณลองเอาเรื่องเหล่านั้นนะครับมาทดลองทำเป็นคลิปวิดีโอดูเพราะถ้าหากคุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณจะ happy ครับพอคุณ happy คุณจะสามารถส่งพลังบวกออกมาพอคนเขาได้รับพลังบวกเขาชอบคุณเขามีโอกาสที่จะติดตามมากขึ้นและที่สำคัญเลยถ้าหากคุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณจะไม่ค่อยเบื่อครับแต่ถ้าหากคุณไปฝืนทำในสิ่งที่คุณไม่รักเนี่ยคุณทำได้คลิป2คลิปคุณรู้สึกท้อไม่มีคนดูเลยท้อและคุณก็จะตกม้าตายเลิกทำ TikTok ไปซึ่งผมไม่อยากจะแนะนำให้ทำแบบนั้นนะครับเลือกหาสิ่งที่คุณรักก่อนครับนอกจากนี้ถ้าหากใครไม่มีงานอดิเรกลองคิดถึงอาชีพของคุณดูตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรแล้วเอาความรู้นะครับที่คุณมีจากอาชีพนั้นๆแหละมาแสดงนะครับยกตัวอย่างให้ฟังครับตัวผมเป็นนักการตลาดออนไลน์ผมก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์มาสอนผมมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เห็นภาพชัดเจนมากๆคนคนนี้นะครับเขามีอาชีพนะครับเป็นนักขายน้ำนะครับคือเขาเนี่ยจะเป็นรถชงน้ำนะครับพวกกาแฟโอวัลตินอะไรพวกนี้พี่คนนี้นะครับเขาก็อัดวิดีโอครับคลิปบน TikTok กำลังชงน้ำทำขั้นตอนต่างๆนะครับในการชงกาแฟใช้ยังไงชงชาเขียวทำยังไงคนติดตามเยอะมากเห็นไหมครับว่าแค่อาชีพของคุณคนเขาก็มีความสนใจคนเขาก็อยากจะติดตามแล้วครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอาชีพไหนๆนะมีกลุ่มคนที่เขาอยากจะติดตามคุณอยู่แล้วครับดังนั้นลองทำดูนะครับลองทำคลิปวิดีโอดูครับเมื่อคุณได้แนวทางคอนเทนต์แล้วนะครับพยายามนะครับสร้างวิดีโอนะครับคลิปที่มันเกาะอยู่บนแนวทางนั้นๆนะครับอย่าไปสเปะสปะนะครับเทคนิคต่อไปคือเทคนิคของการโพสต์ครับคุณควรจะโพสต์กี่ครั้งต่อวันใช่ไหมในช่วง 2 อาทิตย์แรกนะครับมือใหม่คุณควรจะโพสต์ 5-6 คลิปต่อวันช่วงไหนบ้างล่ะช่วงเช้าครับ 10 โมงโพสต์ไป 1 คลิปช่วงเที่ยงครับโพสต์ไปอีก 1 คลิปช่วงบ่าย3ครับโพสต์ไปอีก 1 คลิป5โมงเย็นครับและสุดท้ายเลย2ทุ่มถึง3ทุ่มโพสต์ไปอีก 1 คลิปครับเพียงเท่านี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะทำให้คลิปของคุณนะครับได้รับยอดวิวและถ้าหากคุณเจอแนวทางว่ายอดวิวตรงไหนนะครับมันเพิ่มสูงกว่าคลิปอื่นๆเนี่ยคุณก็ไปทำคลิปแนวนั้นนะครับออกมาเยอะๆเพื่อมาซ้ำรอยเดิมนะครับให้คนเห็นเพิ่มขึ้นครับผมต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นช่วงของการทดลองครับคุณต้องทดลองลงไปเรื่อยๆนะครับให้รู้ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดีถ้าอันไหนมันดีคุณก็ไปย้ำตรงนั้นซ้ำๆครับแต่ถ้าหากไม่ดีคุณก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะครับทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันนั่นเองในช่วง 2 อาทิตย์ผ่านไปนะครับคุณโพสต์ไป 5-6 คลิปแล้วถ้าหากยังไม่มี follower เพิ่มเติมนะครับให้พยายามเปลี่ยนแนวทางในการทำครับ เปลี่ยนวิธีการนำเสนอให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะเอาความสนุกสนานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ให้มันดูมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น หรือว่าคุณอาจจะต้องใส่ความรู้ให้มันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และในช่วงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการไป engage กับช่องอื่นๆนะครับ เข้าไปพูดคุยกับเขานะครับ อย่างเช่นถ้าหากเขามีไลฟ์นะครับ คนดังๆเขาเปิดไลฟ์ขึ้นมา แล้วเป็นแนวทางที่คุณสนใจ คุณก็เข้าไปพูดคุยกับเขานะครับ ไปแนะนำตัวครับ เดี๋ยวเขาพอเขาเห็นนะครับ เขามีโอกาสที่จะแนะนำให้เพื่อนๆมาติดตามช่องของคุณนั่นเอง ซึ่งเป็นโอกาสนะครับในการสร้างคนติดตามได้ด้วยนะครับ และประโยชน์ของการที่คุณเข้าไปในไลฟ์ของคนอื่นเนี่ย TikTok นะครับเขาจะเพิ่มการมองเห็นให้คุณด้วยนะครับ ถ้าหากคุณไป interact ไปกดหัวใจ ไปกดไลค์ไปส่ง gift ให้กับคนอื่นนะครับ ช่องของคุณมีโอกาสได้คนติดตามด้วยนะครับ และนี่แหละครับก็คือเทคนิคนะครับที่ผมได้ทดลองใช้นะครับในการเพิ่มจำนวน followers ของผมนะครับ ผมเชื่อว่านะครับเทคนิคนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ TikToker มือใหม่อย่างแน่นอนนะครับ ใครเอาไปทดลองแล้วนะครับ ได้ผลยังไงนะครับ พิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากใครไม่ได้ผลยังไงก็มาพิมพ์บอกด้วยนะครับ ผมจะได้หาเทคนิคอื่นๆนะครับมาให้กับทุกๆคนนะครับ เพื่อทำให้ช่อง TikTok ของคุณโตขึ้นโตขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ และถ้าหากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมฝากให้คุณกดหัวใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ยังไงนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ